ศูนย์ถึงร้อยโหมดแรกนะครับผมเราก็จะเปิด Intelligent ไว้นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โหมดที่สองนะครับผมเป็นโหมดสปอร์ตเนาะกดตรงนี้ปึ้ง สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรามาลองแบบ Launch Control กันดูนะครับ เหยียบเบรก แตะคันเร่ง